สวัสดีครับ วันนี้จะพาเข้าป่าลุยสวนครับ เป็นสวนลำไยครับ ที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ครับ เดี๋ยวจะหาอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ นี่ครับ กำลังหากันอยู่ครับ
นี่มันนักอยู่ หาว่านักแต่มันได้เป็น200นี่ ก็ใครมาสั่งเอา
ลุงเขาขุดอยู่นะครับ
ฮะ อันนั้นรู้แล้ว
ได้หนึ่งตัวแล้วครับ
ถ่ายทางยูทูบอ่ะ เปิดคูดเองมันก็จะเป็นถ่ายได้เปิดอะไรอ่ะ
ก็ที่คุณมันมีก็เด้อ
ฮะ
มันออกตรงไหนอ่ะ
เขาบอกหูนะกะ ไปบ้านตู่หันเขาไปขุดทุกที่เถอะมันเขาขุดขายหันขายแต่น่าจะมีเนาะ
อันนี้ผลงานของลุงนะครับ
เขาถ้าบะขายเขาทำมันนี่ แต่ก่อนไทยรูปเนี่ย อีกอันนี้กับมันอันนี้มันต้องไปยกันนะ
นี่คือเงาะจั๊กจั่นนะครับ ปกติก็จะเห็นเขาหาตาม ป่าตามดอยนะครับ แต่นี่อยู่น้ำสวน อยู่ที่สวนลำไยครับ
นักแห แม่มันก็นี่กินบุพล
นี่น่าจะเป็นรูครับ
วันอ่ะ
อันนี้รูมันนะลุงเนาะ
เป็นรู อันนี้รูมัน
เขาขุดตามรูนี่ว่าไดครับ
ครับครับครับ
คุณไม่ไปตื้อมวยอ่ะ
ขุดลงไปลงไปเนาะ
มวยว่าไปหาอยู่เลยนี่
อ๋อ นี่ครับ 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 ตัวสวยๆครับ
นี่ข้ามึงเป็นไงบ่คืออ่ะ
สั่งได้
ฮะ
จะเอาเท่าไหร่
เดี๋ยวเอา200ใจตังค์ก่อนไปตู้ก็ขึ้นมาเอาดูบ้าง
อืม
เงาะจั๊กจั่นนะครับ
เมื่อแรง
อันนี้คือ
ตู้บ้างเดี๋ยว
เออ
เสาร์ที่จะเป็น
ขายกันตัวละบาทนะครับผม
ที่ดูนี่มันแรง
นะครับนี่คือตัวละบาทครับเงาะจั๊กจั่นครับ
มันผูก มันเริ่ม
แม่ตัวอยู่บ้านเหรอ
ก็วันหนึ่งลุงก็ขุดได้หลายร้อย
เอออยู่ตัวตรงนั้นเหรอ
เพราะว่าแม่แรงไอ้ได้ไปห้องอยู่อ่ะมันบอกไว้ห้องไว้เหรอ
ตัวอยู่ครับ ก็ดูแล้วก็
เออ
น่าจะเป็นการขุดเงาะที่ง่ายนะที่ผมเห็นใน YouTube เจ้าอื่นที่เขาลง
นี่เขาปล่อยพวกอ่ะ
ตามป่าหายากนะ
เอา
นี่
มีการจ่ายเงินกันเกิดขึ้นครับตอนนี้ครับ
เอาเชื่อ
ต้องมัดจำกันก่อนครับเดี๋ยวจะไม่ได้กินครับ
เอา
โอ้ แต่แล้วมาจำไว้แล้ว
จะเป็นนะน่ะบ่ได้แล้วเนอะงานเนี้ย
ครับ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 
เออ
จำไว้แล้ว
เดี๋ยวจะไม่ได้กินนะครับผม เพราะว่าจองกันเยอะ
เนี่ยเงาะจั๊กจั่น แต่หมูนี่ยังไม่ได้คูดตัวหรอมเนี่ยหมูนั่นแหลว
นี่เต็กอ่ะ
นี่ดูรูครับ เกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับเนี่ยไม่เคยเห็นนะครับ
เดี๋ยวห้ามมีนะ
สมูกับตื้อสมูกับเลิก
นี่นะได้อีกแล้วครับ
ฮะ
สมูกับเลิกสมูกับตื้น
นั่นน่ะหันหัว
เออมันเหมือนลึกเนาะเห็นเขา ขุดกันอย่างเขาเหมือนลึกกันในป่า
แมงมันกับท่านน่ะนั่นแมงมันอย่าลึกๆน่ะ
ไม่ใช่ที่เขาขุดในป่าแต่ลึกนะที่เขาลงนะลึกนะ
เลิก
อันนี้อยู่ตื้นเหรอแล้วนักตัวนี่
โอ้ย 600-700 นี่
สักที่สักที่ก็นัก
สมูกับเลิกไอ้ที่เลิกก็เบาอ่ะ
อ๋อ
อันนี้โอ้ท่านนักขนาดไหนครับตัวโอ้สองตัว
มันก็มันนัก้
โอ ก็ว่าวันหนึ่งได้หลายร้อยตัวมันไม่ได้ยากขนาด
เนาะมันยังเนาะมันใหญ่ดีเนาะ
ที่เขาต้องขุดลึกขนาดนั้นหรอ
แล้วแมงมันนั่นน่ะ
นี่สักวันถ้ามันนั่งๆนี่
ฟันเหนือ
วันไปก็ได้
นะ อีง่ายเลยไป
เนี่ย
ง่ายเลยแมงมันเนาะแมงมันเอาแล้วนะ
ดูมันนอนใน
นี่ครับ ครับ งัดขึ้นมาแล้วครับ
ลงมานู้น
ยังไม่กันนี่ ไม่กันนะ
วันนี้มัน
อ๋อ
นี่หูหมดเลย ที่โหดแท้
อันนี้รูนี่คือใช่หมดเลยนะครับเนี่ย
เอาหูหน้านี่ไข่บอกเอาไข่ไปซอกก่อนนี่
นะครับ รูนี่ใช่หมดเลยนะครับพี่ที่ลุงเปิดนะครับเนี่ย
อย่างบ้านเขาไข่ไปซอกเอา
ไอ้พ่อ
นะฮะ
แล้วอนุบอยไปเอาอนุบอยไปซอกนี่เนี่ย
มันรูเก่ามันก็มี
เราจะหูได้มันมีที่ไหนที่ไหน
อะยัง
พื้นต้นสายดีวะเนี่ย ฮะ
ยัง
อยู่พื้นก็ไม่ใหญ่
เนี่ยมันแมงจ้าไหน
ยัง
เขาจะหูได้ว่ามีไหนมันมีที่ไหน
โอ้ถ้ามันห้องไหนมันก็ลงใครให้น่ะกะ
อ๋อ
อ๋อ
เคล็ดลับคือ
ที่มันห้องไหนมัน
ถ้าลองเยอะๆลองร้องเยอะๆให้มันต้องเสียงดังเนาะรู้ถึงเนาะเสียงแมงนี่มันต้องเสียงดังขนาดนั้นเนาะเวลาฮ้องอ่ะ
มันเสียงดัง ห้องเสียงดัง
อีต้นในต้นยางมีอะ
นี่อ่ะ
ฮะ
เอามาคุดน่ะ
เอ๊ะข้างขนาด
โอ้โห
เออแต่เฮ้ย
กันนักอะตามต้นยางอ่ะ
ขี่หน้าหอมเลยเยี่ยวเลยนะยังอ่ะ อันนี้มันเงาะจั๊กจั่นเป็นเนาะยังเงาะจ้านะ
เงาะจั๊กจั่นนะกะเนี่ย
ที่ตู้เขาซื้อจ้าที่ตั้งวันที่เขาตั้งเอาน่ะ
แป๊บเดียวก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับ
แต่มันยังไงนะ
รู
แกน่ะขอบมองอ่ะ
ขุด
ถ้ามันหวง
ตัวละบาทครับ
มันหวงมันลำอ่ะ
เกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวเตะ ตัวนี้หูเป่า หูเท่ๆมันอยู่นี่
นี่นี่ฮะนี่นะ
เนี่ย
โอ้สวยตัวสวยอ้วนๆเลย
ตัวสวยๆอ้วนเลย
ตัวละบาทโอเคนะครับคุ้มอยู่ครับ เอ๊ะไอ้เฮาไป ทอดกินอย่างเดียวอีเนาะตัวเนี้ย
ก็ต้องตำน้ำพริกก็เหมาะ
ตามน้ำพริกกับ ยังน้ำพริกตอนกลางอ่ะมันเป็นเงาะนี่แน่
อ๋อ
เนี่ยมันลำเดี๋ยวโตหน่อย
ฮะดู
ลำเดี๋ยวโต
ลำเหลือต่อแหม
ตามเลยต่อแหวโอ้โห
อ้าวแล้ว เขาบอกว่า เราไปตำน้ำพริกนะครับอร่อยกว่าต่อนะครับเนี่ย ก็ไม่เคยกินเลยนะครับเนี่ย
เออเอาไปร้อยเบสได้เป็นลูกตัวเนอะ
<laughs>
ไม่แรงแค่เก็บไปเหื่อ
รูอย่างงี้ เคลียร์รูอย่างงี้ฮะเห็นรูก็เราก็ขุดกันนะครับ
เดี๋ยวคลิปแล้วกันวันนี้
นี่คือรู
มันเกิดว่าแมงมันนะเนาะ ตัวหู
ขุด ง่ายเหรือแมงมันกันเนี่ย
ก็น่าง่ายเลยหันหูเลย
เพราะมันหันหู
แต่ดีไหนอีนี่
โอ้นี่
ฮะแล้วก็ฮะ
ฮะ
ก็ไม่อยู่ลึกนะครับ
ไม่ลึก
ดีไหนอีสีมันมีเลยนะ
อยู่ตื้นแต่
เออดีนะ
ดีมันเหมาะฮะ
มันลังคุดไปคุดมาเจอหูมาในหัว
เขาเอาแมงมันแบบเนี้ย
ฮะ
จุพวกเนี่ยไอ้วิเหรอ
ได้เหรอ
เบ็ด
ปีเดียวเขาเอานะ
เอาเสียงเอาเสียง น่าขนาด
นี่ก็นี่มันจะเริ่มห้องแล้วมันจะมีป่ายมีแน่นี่มันออกละ
ไอ้ยัง
แมงนี่ไง
เนี่ย
พอดีนี้หูมันเริ่มตื้นไปละ
เอาไม่ลูกขึ้นมาเอาขึ้นมาไง
พอฝนตกใส่มันก็ โถมหูมันโถมหูมันอยู่ปากหูออกขึ้นห้องหมดละกะ
เออ
โอ้เยอะครับรูครับ นี่ครับ
เห็นหมดแล้วเนี่ยดู
เนี่ย สี่รูเรียงกันเลยนะครับดูสี่รูนี้จะได้กี่ตัวนะครับสี่รูห้ารู
ถ้ามีตึงวันนี่แจ้งไปกันเนาะ ปัน700เป็นร้อยบอกอ่ะ
ขอโทษถ้ามันทีแทบนี่แน่ได้นัก
โอ้เอาเลยเกิน
อ๋อฮันเนี่ยเห็นแล้วผมเห็นตัวหนึ่งละตรงนี้
นี่
นี่นอนอยู่อย่างนี้โอ้มันแสงสว่างมันดีไปนิดนึงครับถ่ายย้อนแสง
เออไปกูแล้วกัน
นั่นหรอ มันไก่มา
โอ้นี่ฮะ
เออมันได้แล้วไอ้อ้วนแบบนั้น
ครับ ใส่ไว้
พอไหมมัน
โอ้ง่ายครับง่าย
ดีมันแงมนะดูเขาแหละ
เออสีง่ายเห็นไหม
ขุดไม่ยากครับอย่างนี้ แต่ว่ากลางวันน่าจะร้อนหน่อยอย่างนี้ก็โดนแค่แดดอย่างเดียวครับ โอ้ได้เกือบทุกรูครับนี่
นี่อันนี้ห้องอีน่ะหูไงแต่ว่าห้องมันเนี่ย
สี่ อันนี้ปวกอันนี้ปวก
ปวก
ปวกอะ
ตุ้ยกันนะ
โอ้อ้วนดีขนาดอะ
ทอดกรอบอย่างเดียว มันได้กินมันแล้วให้เอาอะ
เจอแล้วครับนี่
นึกว่าเขา
ขาวๆเนี่ยครับ
ปลากันนี่
ท่านผู้ชม นี่ครับ
สูบแล้วอย่าหายุดเลย
เนี่ยอ่ะ
อายุบ้านน้าแมวกับสูบปางอะ
ที่ไหน
บ้านน้าแมวอ่ะ
อ้วนเลย
บ้านประวันอ่ะไม่เจ๊อ่ะไม่ก้อนหนึ่ง
เขาสูบตั้งใดเห็นปะ
ก็เอาจอบนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเขี่ยหารูอย่างเงี้ยครับ
นะ บ้านแม่ซื้อมาจากแมงมดส้มของลุงโอ่งอ่ะจัดนักเลย
เปิดดินอย่างเงี้ยครับ
อืม
ชาวบ้านอ่ะ
โอ้มันเขาไปเสาะถึงวัน
ดินก็ขุดง่ายอยู่ไม่ยากครับ
เดี๋ยวมีเนาะ มีว่ะ
นั่น
โอ้โห
รู้สึกจะเห็นอีกตัวแล้ว
เต้งเลยวะ
นี่ยัง
ก็เต้งวันแม่ซื้อ
มุส้ม
บนท่านแจ้รู้
แค่อ้วบนอะไรเต้งอ่ะ
มันเป็นหอย
อ๋อ
งูเก่า
นี่นะ
นี่ยัง
ของมันอ่ะ
เป็นหูเก่าหูมันออกไปแล้ว
ดีมันงามขนาด
นี่ มันนี้
เนี่ยครับขูดเอาจอบเปิดหน้าดินอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะเห็นรูแล้วขุดตามรูไม่ลึกครับขุดไปนิดเดียวครับ แล้วข้อดีที่นี่คือดินไม่แข็งครับก็เลยขุดง่ายครับ เกียร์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 ครับ เปิด
แล้วถูกก็อยู่ตื้น
พุทธของเมียเนาะ เอาครบอันเหินไปเดี๋ยวหันสองสามตัวหมู
มันก็ไปห้องแล้วกัน
เนาะ เขามาเจอมันเนาะ
อะไรนี่เหรอ
นี่ครับ
เออ
ออกมาแล้วครับเนี่ย
เขายังมาหาดนะยุตาดีเลยกัน
ผมไปใช้แว่นกับมาหันได้เนาะ
เกือบ
โอ้ใช้แว่นเลยอะ แล้วมีกี่วันล่ะชอบกี่วันล่ะได้กี่วันล่ะไปเดือนละ
โอ้โซ่หมื่นได้เหรอ
ไปเดือนละ มาถึงเนี่ย
โซ่มันต้นกุมภาละ
นี่มันก็มีที่เก่าทุกปีนะฮะนี่ครับเนี่ยเจอแล้วครับนี่
เออเอา โอ้พุด
ไหนอันนี้ไหนมันถึกไหน
มันชื่อ
ก็เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ๆนึงพอ แล้วมันอยู่เลิกนึง
ไหน ที่ไหน
มันมีแหละ ใหญ่นะ
เดี๋ยวดูครับลุงเห็นตัวใหญ่นะครับ
ภาพตัวใหญ่เลยเนอะ
เดี๋ยวกี้คู่ที่หูนี่ ใหญ่
ฮะ
มันอยู่เลิก
ตัวใหญ่พอเลยอะ ลงยูทูบ
อยู่เลิกหน่อยนี่มันเกี่ย นี่ตรงนี้ เนี่ยไม่ตัวใหญ่ไม่มีเนี่ย
นี่อ๋อ
ไหน
อ๋อเป็นนี่มาเหมือนกันเฮ้ย
เนี่ย
อ๋อนี่มันใหญ่แล้วนี่
อ๋อ
เนี่ยได้อยู่ลึก
อืม
เนี่ยนี่ใหญ่ นี่ยังเหมาะ
พอมันอ่ะ
นี่มันโอ้
อ๋อมันตัวใหญ่เอาเอ้มันยาวนี่
มันอยู่ลึกด้วย
นี่ก็ขุดลองดู เรียกแมงมันครับดูว่าจะมี ก็ หาไปว่าจะมีรูแมงมันหรือเปล่านะครับ
พวกแค่ไหน
พวก ที่เหมือนหันแม่มันเลย
เนี่ยคล้ายๆขนาดนะคล้ายขนาดนะ
อืม อืม
เนี่ยน้อยๆน่ะ
เวทมันจะใส่น่ะ
มันกินมัน
เดี๋ยวมาโซ่ให้เพียวพี่
บอกว่ารูแบบนี้ตัวใหญ่ครับเนี่ยรูใหญ่กว่าเขาเห็นชัดเลยว่ารูใหญ่แต่อยู่ลึก
แต่สปริงบ้านแยกเลยแบบนี้มีอ่ะสปริงหนามี หันแบบนี้อ่ะ
มันอยู่ลึกมีรูใหญ่
รูใหญ่อ่ะ
ขนาดไอ้นั่นแหละ
เดี๋ยวชมครับเดี๋ยวชมครับ
เนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวห่ออะไรอ่ะ
ฮะนี่อะไรอ่ะ
ดูครับ
มันก็ไม่นะ
อ๋อลึกจริงๆครับ
กับพ่อเนาะมันกับพ่อขี่มาง่ายกี่ตัวมาขึ้นมันใหญ่อ่ะใหญ่กว่านี้นะ
อ่ะ เปิดหน้าดินแล้วครับนะ ปกติตัวเล็กๆเมื่อกี้เขี่ยๆก็เจอแล้วครับ
เนี่ยกินเนี่ย
อันนี้มันให้จากคนละพันหรือว่าอะไรเนี่ย
อะไรอย่าง
มันเนี่ยหูใหญ่หูดิกเนี่ย
มีไหน
โอ้
โอ้
กินเนี่ยที่สุดละกินไงนี่
นี่ อันนี้ลึกจริง โอ้นี่ลึกจริงครับอ๋อถ้าอย่างเงี้ยโอเควันหนึ่งผมไม่ถึง700-800ตัว
เนี่ย
ดู
หลุมหมด
ลุงจะได้ไหมครับรูนี้นะครับลึกมาก โอ้ลึกเกินอ่ะ
ตัวบารีอยู่ แหงบ๊อบบ๊อบ
ถ้าอย่างงี้ตัวละบาทก็คงไม่คุ้มนะครับ
เหมือนเงี้ยแล้วเว้ยหลุดกินเลยอ่ะ
เนี่ยอยู่ลึกที่สุดละ
ได้อ่ะ
เดี๋ยวก่อน
เจอแล้วครับโอ้เจอแล้วลุงเจอแล้ว
นี่นี่นี่ นี่นี่
นะครับลึกเจอแล้วครับ
ตีนมันขึ้นมาแล้วล่ะที่เดินแล้วเนี่ย
นี่เนี่ย ครับ
เอาไม้นะคุยออก
เจอแล้ว
ทำไมคุยออกกัน
อ๋อ
คุย
นี่เนี่ยเจอแล้วครับดูครับดูขึ้นมาแล้ว
มันขึ้นมาแล้วท่าน
เนี่ยอ๋อตัวใหญ่
โอ
นี่
อ๋
้
เนี่ยอยู่ลึก
อใหญ่ครับ แต่ลึก
ตัวใหญ่นี่อยู่ลึก ดู
อ๋อก็ว่า อ๋อครับมันมีอยู่สองอย่างครับท่านผู้ชม ไอ้ตัวใหญ่จะอยู่ลึก
ไม่ต้องเอาอะ อีทเฮ้ย
อันนี้อยู่ตื้นมาก นะครับ
ตัวใหญ่นี่อีก
อีทเจ๊กอะ
ดูตัวใหญ่กว่าเขาจริงครับ ก้นเต่งๆมันขนาดนั้นเนาะนี่เนาะ
แล้วหา
เนี่ยแบบนี้ครับอยู่ตื้นมากเลยครับเนี่ยผิวหน้าดินขุดไปนิดเดียวก็เจอแล้วครับ
ก็กินไหนมาได้หมดเลย ที่ดีนี่ครับ
ตัวใหญ่จนเว้นนะงูลึกนี่นะ
ฮะ
จนมาเข้าสู้อ่ะ
เอาตื้นๆแล้วเนาะ
อันนี้ให้ใหญ่ให้ใหญ่หูใหญ่ตัวใหญ่กันอ่ะ
ถ้าเกินจองนี่สักได้สักกี่ตัวเอา300เลยอ่ะ
เทียบก็ถ้ามาหูมันทีเทพก็
อ๋อนี่เจอแล้วครับนี่
คำเดียว
ก็โตนี่มัน500-600ละ ถ้าหูมันทีนะ
ครับ ได้แล้วครับ นี่โตมาก็จะเป็นจักรจั่นนั่นแหละครับ
ไม่ใช่กับยุดแถวติดนะยุดติดเดียว
ที่ร้องเสียงดังๆนะครับ
หรือเอกไอ้ไผ่เยอะหมด
ปีสักจันแล้ว
นะ ดูพี่ลุงขุด
บ้านเขากูเขาเป็นเดียวกันนะ อยู่กับฮะ ฮะ
ก็ไม่ยากนะครับ
ปืน แล้วใครมีอ่ะ ฮะ
อันนี้ติดถนนนะครับแต่
เมื่อมาห้ามคนนะ
ฮอบก่ะ
ตามหมู่บ้านนี่แหละครับผม
แต่ตอนนี้มันฮอบจ้ะ
ไม่ใช่อายุอ่ะ
นี่ไม่ได้อยู่เป็นป่าเป็นเขานะครับ
จำกัดอายุอ่ะ
เป็นสวนลำไยนะครับ
มัน40อ่ะ
เออ
ฮอบ
สวนลำไยตามหมู่บ้านนี่แหละครับ นี่ก็เป็นหมู่บ้านทั้งนั้นนะครับ
เพื่อนเป็นมัน พิการเนี่ยมันพิการแค่
ตอนแรกเข้าใจว่าไปขุดตามเชิงดอยอย่างเงี้ยครับ
มันมาซื้อที่อยู่หน้าบ้าน
ตามป่าตามเขาครับแต่ที่นี่ไม่ต้องไปบนเขาครับ
บริหาร ผมชอบไอ้นี่เอานี่
ง่ายในนี่นะครับ เยอะเลยครับ
เนี่ยผมชอบไปแล้วยัง
เปิดหน้าดิน
กูจะมาถึงฟ้ามาจินตนาลมาดักเอาไอ้เหนือนก
นี่ หลายรูเลยครับ
มากลัวมาน่ะคืนอ่ะ
ที่เห็นก็รวมๆเป็น10แล้วครับเนี่ยครับ
เดินเข้าไปลงไปไง
เปิดอย่างนี้โอ้เยอะครับเยอะ
อย่างนี้เดียวกันเป่งเรื่องเลยนี่
<laughs> เหมือนเพี้ยวสวนนะด่ะฮะ
ไปแล้ว ไปแล้ว
<coughs> เหมือนเพี้ยว
ดูล่มลึงมาเนี่ย
เหมือนเพี้ยวสวนที่เขาอะแหละน้อยเนาะ
เพี่สวนของเขา
ตั้งแต่หัวบ่
อันนี้ส่วนอันนี้เจ้ามาอยู่เฮกว่ะ
เจ้าเพิ่นนี่มันเป็นตำรวจก็เป็นอย่างงู เพิ่นแก่ปีกนี่เพิ่นนอนนี่อย่างเพียวอ่ะเฮ้ยตรงไหนอ่ะ
ที่ไหน เนี่ย
เพิ่นนอนตุ่มนอกอ่ะ
ล่าหูจักปะนะ
เออผู้ทำแหวเขาได้กับหูจักเอ้าหูจัก
อ๋อปกติก็ทำวัดโจรมากันเลยมา
เออมัน
แล้ววันนี้มันยังมา
บางทีก็จะมีรูเก่าบ้างรูใหม่มั่งนะครับ
วันนี้มันยังมา
มันยกเบ็ดนั่นหรอยกคนนี้หรอยกใส่มันหรอ
เจอแล้วครับ
ไปแล้ว
นี่ลุงครับน่า
ที่ไหนยัง
หน้าฝ่าย
ยกใส่
ปักแปลงออกเนี่ย
มันมาเอานี่เอา
นี่ก็เหมือนออกกำลังกายไปในตัวครับแข็งแรงครับลุงครับ
มันให้เอาเจ้ห้องมาเนี่ยฮะ มันให้เอาปากง่ายกว่ามันมา
บอกว่าเซียนหาปลานี่ก็มือหนึ่งเหมือนกันนะครับผม
อืม โอ้โหคนละเชื่อแย่
ผมบอกอย่างนั้นเอาเนาะเอาไว้เจ้าจีเนาะ
อืมพวกผู้ที่เอาพุ่นใหญ่กันไม่ดูพุ่นใหญ่
ไหน
ไปเรื่อยอะ วันนั้นเอา
กระลุมบอยเออนะฮะดู
นี่ครับ
ที่อันเหนียแบบป้อมมัน
นะ
นี่ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ
กำเดียวได้เนี่ยแบบป้อมที่เขาไม่จ๋าได้ 300 ไป
เนี่ย ครับจะอยู่อย่างเงี้ยครับจะอยู่ไม่ลึก
ดู
กำเดียวได้กัน
เริ่มจะเยอะแล้วครับ
เฮ้ย 4-50ได้กันนี่
นี่ อันนี้รวม50ได้แล้วมั้งครับเนี่ย
เออผมได้เตื้อผมได้เตื้อ
โอ้ หมด200เนี่ยมัน แหนตัว
ฮะ อาหารตึกเนาะ เออนอนหาเอาหานะ
เฮ้ย
ก็เนี่ยข่าวสันบอลนะนอนฮะ
โอ้นี่ครับเนี่ย
อ๋อนอนในพุ่นนี่
นอนในนี่
มาแล้วครับ นี่ครับ
อืม
โอ้ง่ายครับ
ได้ไปบื้อหน่อยผูกลอง
แต่ขุดเยอะ
เนี่ยกินแล้วทอดคืน
นี่ครับแป๊บเดียวเจอแล้ว
ตีโทรหา ถ้ามอนะ
โอ้โห
มันเลยอ่ะ
เดี๋ยวสัก
มันล้ำ
ไอ้กินละ
พักหนึ่ง
เนี่ยนะมัน
ง่ายละ
เราก็คงกลับกันแล้วครับ
ต่อก่อน
เขาสั่งกำ 500กำ
ปล่อยให้ลุงขุดเนี่ยครับ
เอาละแจ้เอาอย่าง
เพราะสั่งไว้ละจ่ายตังไว้แล้วครับ
คั่ว ต้องห่อคั่ว
คั่วอย่างไหนคั่วน้ำมันไหนนี่
อืม
ต้มก่อนเนาะ
ประตูมันน่ะแก
ต้มก่อนแล้วคั่วมันเนาะ
ครับจะเปิดหน้าดินไปอย่างเงี้ยครับ
ซื้อเอาอ่ะ ซื้อเอา10 บาทอย่าง9 บาท 10 บาทซื้อ
พรวนดินให้ ในสวนลำไยไปในตัวแล้วครับผม เดี๋ยวที่เห็นป่าอย่างนี้ก็คงจะไม่เหลือครับ ก็คงโล่งอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับเนี่ย
ตัวบอกงูนะตัวบอกงูเอาไปให้เขาอ่ะ
ที่ขุดมานะครับ โล่งๆมาอย่างเงี้ยครับเนี่ย
เอออันสุดเอาก่อนได้เนาะ มีลูกช่างเล็กตัวอ่ะพี่ แม่นไอ้ชายโอ้อ่ะ อ๋อชายโอ
แป๊บเดียวได้ครับ ก็ไม่ยากนะครับ แต่ขุดนานๆก็จะเหนื่อยหน่อย นี่ครับผลงานของลุงครับใช้เวลาแป๊บเดียวครับ
ถามว่ามันซ้อม
แต่ตัวนี้ใหญ่สุดนะครับ ตัวที่อยู่ลึกเมื่อกี้ครับ
ไอ้โอ๋บอกว่า
นะครับ
ไอ้บอกแกนะว่าเอาดีๆเลยเอาลึกๆเลย
นี่ วันนี้ยังไม่ได้กินอาหารอะไรนะครับจะมันครับมันเต็มท้องนะครับ
ครับ
เจอใหญ่อีกรูแล้วครับ
มาบ้านสอน
ลองดูครับ
เงากับคือจานจ้าเงาะจ้าเงาะจัน ไม่มีไหนใช่ปะ เนาะครับ ตุยไปจะมูตูประมาณเที่ยงนะพี่เนาะ ไอ้โอออก11 โมงไงครับไอ้โอบอก
นี่รูใหญ่ครับ
จะมูตูหมู่บ้านเขา
ช่วงนี้เจอแดดครับไม่ค่อยได้เห็น
หมู่นนเขามีตัวเมียแกนตัว
มุมกล้องอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ
มันให้ตูเสียพอดีเขาไปจ้างอะไรเดี๋ยวไปอยู่กับเขานะเขาเรียกว่า อันเดียวโทรบอกแกนบอกว่าเดี๋ยวเขาเอาไปโทรบอกว่า
มีแค่ตัวนี้ ตัวนี้มาอยู่เฮ้ย
อันเดียวเบิร์ดโทรว่าพี่เนาะ
แต่ตัวนี้ไม่อยู่ครับ
อยู่
ตัวนี้
เออกับเขา
รู
ไป
ตรงนี้ไม่มี
มา
ดินอัดรูนะครับเนี่ยเปิดมาแล้วครับ
เขามาคือว่าไหน
ป่าลกหน่อยนะครับ น่าจะเป็นต้นสาบเสือนะครับพวกนี้นะครับ ที่ตายแล้วครับ ก็เปิดอย่างนี้นะครับ
เที่ยง
อยู่เป็นกลุ่มนะครับพวกนี้นะครับ
เห็นไหมผมมาเที่ยง
อันนี้ให้จะเป็นยักษ์ใหญ่เหมือนกันนะ
ยักษ์ใหญ่
บอลตัวเขาได้บ้าง
อันนี้นี่เจอรูยักษ์ใหญ่อีกตัวหนึ่ง รูนี่รูใหญ่และลึก บางทีลุงบอกว่า ลึกเกินก็ ไม่ไหวเหมือนกันครับ
มันลึกเกินอ่ะมันไม่ไหวอ่ะ มันลึกเกินมันไม่ไหว
บอลเซ่บอลผมเล่นผมอยู่ไทย
ลุงแข็งแรงมากเลยครับผม
น่าจะเมียนนะที่ว่าคุณจำแบบพี่ แล้วพี่ใส่ได้มาบอลคุณว่า
โอ้นี่เจอเยอะเลยครับ
เออไหนกัน แล้วพี่ใส่ได้มาคุณนะ มันบอกตัวรถไอ้ตัวเก่งๆเนี่ยมันอู้ดูอู้บอกอู้บอกอู้บักเดียวบอกเว้ยนะมันอู้
นี่
น้องมันใครมัน
ว่ามันออกมาอยู่ข้างล่างนี่มันเป็นหูเก่านะ น้ำท่วมมัน
อ๋อ น้ำท่วมนะครับฝนตกน้ำท่วมก็อยู่ก็ย้ายขึ้นไปข้างบนแต่เป็นรูเก่า
นะ
นี่มีต้องมีแน่นอนนะครับข้างบนอย่างเงี้ยครับ
ไม่เหลือแล้วทรงดีผมเป็นไงนี่ เออทรงพอๆกันกับพ่อกับเสียนะ เรียนรู้ไม่หรอก นี่ไม่ได้กูนะ
นี่ครับเจอแล้วครับ
เจอแล้ว
อ๋อเมื่อกี้มันอยู่ด้านล่างด้านล่างนี่นะเป็นร่องน้ำด้วย
ไม่ต่อต่อ
แล้วก็
เสร็จแล้วมันจะบ้าน
จะหนีขึ้นไปข้างบนนะครับ พอน้ำท่วมก็หนีขึ้นมาทำรูข้างบนอยู่ข้างบนกัน นี่เจอเลย นิดเดียวครับเกียร์ เจอแล้วครับ
เสื้อตัวมีสีน้ำเงินนะพี่เสื้อสีน้ำเงินนะไป พี่ใส่เสื้อตัวสีแดงไปหน่อยสีน้ำเงินไปหน่อย
ข้างบนเจอเลยครับ
เกี่ยววะ อ๋อ
เจอแล้วครับ นะครับข้างบนเจอเลยนะครับเดี๋ยวลองจับตรงนี้
เดี๋ยวพี่
เนี่ยจับดู
สักตัวหนึ่ง
เปิดกล้องอ่ะ
อ๋อนุ่มๆอย่างงี้
ครับพี่ โอ้ใส่แล้วนี่
โอ้โอ้โอ้
เออเททิ้งหมด
ทำงานงอกกระเททิ้งแล้วครับ
โอ้ยนะ
<laughs> อยาก
เอาดูเขานี่เฮ้ย เชาะจ้าเหรอ
เก็บกัน
ขุดจ้ากัน บ้านบูพลามนะพี่ บูพลามเนี่ย
นี่ครับ
ว่าตอนรับวันนี้รับตอนตอนว่ะ
เริ่มจะเยอะแล้วนะครับ
เออ ตัวบาทนะ เออแม่นลงมาไข่นะพี่แล้วมันจะอยู่บนเลิกเนอะมันอยู่ตื้นนะ เออเอาที่มาเคลียร์
ด้านบนเจอเยอะครับด้านล่างไม่ค่อยเจอ
พี่ อยู่นี่
เนี่ย
เคลียร์เออพี่กล้องอย่างเดียวจะรับกล้องหน่อยเอาบน
เนี่ย
นี่ เออ
นี่ครับเจอแล้วครับ
บักกินมันต้องจวนกันกินเนอะมาเอานะ
นะครับนี่
เอาแต่มันจับแล้วนะนี่ห่างเล่าแต่มันจับมาเลยนี่เรา ถึงว่านี่เลย สัญญากับลูกเราว่า
ที่นี่หูเก่ามัน
ตอนแรกเขาว่าจะกินแต่ว่าสักหน่อยนะอยู่บ้าน ว่ามันเล่าอะไร
โอเคครับสำหรับวันนี้เราคงปล่อยให้ลุงเขาขุดอย่างนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวตอน
งานเดียว
เย็นๆน้องเขาสั่งไว้แล้วครับ200ตัวครับ
รู้แน่ เรารู้หมัง
นี่ดูกันก่อนครับก็แป๊บเดียวก็ได้แล้วครับครึ่งวันก็300น่าจะมีอยู่ครับอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อรถกระบะรถกระบะ
วันหนึ่งก็600อย่างต่ำแล้วครับถ้าอย่างเงี้ยนะครับดูแล้วนะครับแต่บอกเป็นพันตัวก็มีครับขุด
รับ ละอ่อน ฮะ
วันละ1,000 บาทอย่างไม่ได้ก็วันละ 700ครับ
ไปอ่ะ แล้วเลยตัวไปกองทรายนะกูเอวว่าหันกันแล้ว
ไม่เต็มวันดีหรอกครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมสวัสดีครับ
ว่าลูกนี้ ได้ว่า